จงจำ
เทศกาลกินเจปี 2565 ปีนี้ตรงกับวันที่ 26 กันยายน ถึงวันที่ 4 ตุลาคม รวม 9 วันค่ะ ซึ่งบางท่านอาจจะล้างท้องในมื้อเย็นวันที่ 15 กันยายน รวมเป็น 10 วันก็ได้นะคะ
จงจำอย่าได้ลืมเลือนจงเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอกลืนกินลงไปสร้างกรรมเอาไว้ในใจเรื่อยมา
แล้วทำไมเราต้องกินเจ กินเจแล้วได้อะไร แล้วถ้าเรากินเจด้วยได้ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมด้วยแล้ว อานิสงส์จะมากมายขนาดไหน ไปค่ะ หลวงพี่มะเหมี่ยวจะพาไปที่นี่เลยค่ะ สำนักปฏิบัติธรรมพุทธสาวิกา บ้านบึงชลบุรีค่ะ สำหรับในเทศกาลกินเจปีนี้ มีผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมในช่วงเทศกาลกินเจถึง 120 ท่านเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งที่นี่ได้จัดปฏิบัติธรรมในเทศกาลกินเจมาตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนแล้วนะคะ และก็จะได้สิ้นสุดการกินเจในวันที่ 4 ตุลาคมค่ะ
พืชผักก็มีทมไปกันแล้วทำไมไม่กินแล้วนะ หรือเห็นสัตว์นั้นไม่รู้สึกรู้สาไม่กินเขาก็ไม่ฆ่ามิใช่ฟ้าประทานให้กิน
คำว่ากินเจนี่ในภาษาจีนทางพระพุทธศาสนา เขาก็หมายถึงถืออุโบสถ คือการรักษาศีลแปด ซึ่งทางศาสนาพุทธนิกายมหายาน ก็จะมีการรักษาอุโบสถศีล ไม่บริโภคอะไรหลังเที่ยงวันตามหลักศีล8ข้อค่ะ และจะไม่บริโภคเนื้อสัตว์ไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต ช่วงหลังจึงเรียกคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์กันว่ากินเจค่ะ
ถามจริงๆเธอกินเพื่ออะไร
แต่ถึงอย่างนั้นการกินเจก็ไม่ใช่เพียงแค่งดเนื้อสัตว์ อาหาร และเครื่องปรุงที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์เท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงการรักษาศีล ประพฤติตัวเป็นคนดีทั้งกายวาจาใจอีกด้วยค่ะ
กินด้วยใจหรือว่ากินที่โอชา
จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่เราฝึกฝนดีแล้วจะนำสุขมาให้เรา จิตตังคุตังสุขาวหัง จิตที่เราได้ควบคุมดีแล้วจะนำสุขมาให้เรา จิตนั้นมีอกุศลเป็นของแสลง มีบุญกุศลเป็นเครื่องยารักษา เราจงละความชั่วจงหมั่นประพฤติความดี ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เราจงขวนขวายให้ทาน ขวนขวายรักษาศีล เราจงสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาเจริญ กรรมฐานภาวนา จิตตภาวนา เราจงเว้น เพื่อนชั่วจงเข้าใกล้ชิดผู้มีศีลธรรม คือบัณฑิต
ชยาสิทธิธนังลาภัง ความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสติภาคยังสุขังพรัง ความสวัสดีความมีโชคความสุขและกำลัง
เดชะบุญค่า ทานศีลภาวนา ทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมา ฟ้าดินเป็นพยาน ข้าขออธิษฐาน อุทิศแผ่ผล
เนื้อแล้วไม่ดีอ้วนพีล้วนมีโรคร้าย เก็บสะสมนานไป ความดันโลหิตนั่นไง คนกินหรือไม่ล่ะคิดดูให้ดี
การได้มากินเจที่สำนักพุทธสาวิกาบ้านบึงชลบุรีนี่ก็นับว่าได้อานิสงส์สูงยิ่งเลยนะคะ ผู้มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดที่นี่ยังได้มีโอกาสฟังธรรมะสาระดีๆ จากคุณแม่ชีนรินทร์รัตน์สุทธิธรรมวิทย์หรือคุณแม่แก้วพุทธสาวิกา และขอบอกว่าที่นี่นะคะยังมีการทำบุญตักบาตรทุกวันอีกด้วยค่ะหลวงพี่มะเหมียวก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านเลยค่ะสาธุค่ะ
คิดดูให้ดี